รีวิวนั่งรถไฟไปเที่ยวหัวหินจะเป็นยังไง save คลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้รีบมากเพราะจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟไปหัวหินกันวันนี้ก็จะมาขึ้นรถไฟที่สถานีธนบุรีนะครับรถไฟที่ผมจะนั่งได้ก็คือชั้น
วัน
3 นะครับรอบ 7:20 มาถึงสถานีก็มาซื้อตั๋วกันก่อนเลยรีวิวนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับที่ต้องการเที่ยวแบบประหยัดค่ารถไฟถูกมากราคาแค่ 40 นิดๆอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสถานีธนบุรีนะครับผมใกล้เวลารถไฟออกแล้วต้องไปขึ้นซะแล้วทุกคนเอาจริงๆนั่งรถไฟก็จะถูกกว่ารถโดยสารทั่วไปนะครับถูกกว่าเยอะมากแล้วปัจจุบันนี้รถไฟออกตรงเวลาแล้วด้วยขึ้นรถไฟมาแล้วก็สามารถเลือกที่นั่งได้เลยรถไฟเขาปรับปรุงใหม่ดีขึ้นมากเลยนะครับทุกคนก็น่าจะเป็นการนั่งรถไฟไปหัวหินในรอบหลายสิบปีเลยล่าสุดน่าจะมหาลัยนะทุกคน 7:20 เป๊ะรถไฟก็ออกเลยนะครับบรรยากาศก็ดีมากเพราะเป็นตอนเช้านะผมไม่ได้ซื้อข้าวแล้วก็น้ำมานะครับก็เลยซื้อบนรถไฟเลยบรรยากาศแบบนี้ยังมีให้เห็นอยู่ปัจจุบันนะนั่งกินหมูปิ้งไปนั่งชมวิวไปฟินสุดๆวันนี้ผมก็เอาวิวมาฝากทุกคนด้วยนะ
เอา ขึ้น การ นี่ ละ 7 บรร แล้ว
ให้เธอได้ลองออกไป ให้เธอได้มอง
เป็นอีก feel บรรยากาศนะครับที่อยากให้คนมาสัมภาษณ์แป๊บเดียวก็ถึงหัวหินเลยนะครับทุกคนประมาณ
ถึง
11:30 นะไวอยู่นะเสร็จแล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรมนะครับวันนี้พักที่
เสร็จ
Stonehead Hotel อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่โรงแรมนะครับอันนี้ค่อนข้างถูกเลยนะครับทุกคนจองในเว็บไซต์แค่6แบงค์แดงมีทอนเท่านั้นห้องก็ดีเลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบและใกล้กับชายหาดที่หัวหินด้วยนะสามารถเดินไปได้นี่ผมก็เตรียมของเก็บของนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินไปชายหาดไปเดินเล่นกันโซนของชายหาดทะเลก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนะครับเดินไปแบบนี้ได้เลยผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปากซอยหัวหิน
ห้อง และ อันนี้ โซน อันนี้
85 นะทุกคนเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาในซอยนะครับพอสุดซอยก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยทุกคนน่านั่งมากๆโอ้ยถ้าได้มากับเพื่อนนี่น่าจะฟินมากๆเลยนะครับมานั่งชิลมาเล่นน้ำกันตรงนี้ได้เลยขนาดมาคนเดียวยังอยากจะลงทะเลเลยนะครับทุกคนบรรยากาศทะเลเสร็จแล้วก็เดินกลับกันนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับและตอนนี้ริมถนนที่หัวหินได้ปรับปรุงใหม่นะทุกคนเป็นรูปผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดทุเรียนน่ารักมากเลยอ่ะแล้วตอนเย็นก็มากินชาบูนะครับชื่อร้านชาบูเทสนะทุกคนของเขาจะอยู่ซอยบ่อนไก่นะครับตรงข้ามกับโรงเรียนหัวหินวิทยาคมเลยอร่อยมากไม่ใส่ผงชูรสตัดภาพมาตอนเช้านะครับอันนี้ก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับไปจองตั๋วรถไฟกลับกันคืออยากให้ทุกคนเห็นสถานีรถไฟของหัวหินมากๆเลยทุกคนคือสวยมากนี่ผมก็มาครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่เขาปรับปรุงทำใหม่แล้วก็เดินไปสอบถามคิวรถไฟนะครับแล้วก็เดินไปซื้อตั๋วด้วยนะรอบรถไฟที่จะกลับนั้นก็คือเที่ยง
โอ้ นี่ สุด อันนี้ ร้าน อร่อย อันนี้ อันนี้
40 นะครับไปถึงนครปฐมประมาณสัก 4 โมงนิดพอจองตั๋วเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นกันนะครับที่สถานีเดิมของหัวหินแล้วก็ปักหมุดไปที่ร้านข้าวนะครับวันนี้อยากกินร้านข้าวร้านหนึ่งทุกคนมาถึงทะเลทั้งทีไม่ได้กินอาหารทะเลเลยก็จะไกลอยู่นะครับก็จะไปกินร้านตามสั่งนะครับแต่ร้านของเขาเป็นกะเพราโคตรปูนะทุกคนนั่นก็คือครัวแม่ลากะเพราโคตรปูนั่นเองอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลยนะสามารถเดินมาได้ราคาอาหารก็ไม่แรงเลยผมก็เลยสั่งกะเพราโคตรปูไปทุกคนให้มาเต็มจานแบบนี้เลยอะแทบจะไม่เห็นข้าวเลยโดยส่วนตัวผมชอบปูอยู่แล้วนะครับยิ่งมาเจอข้าวแบบนี้คือแบบอร่อยฟินมากๆเสร็จแล้วก็เดินกลับนะครับอากาศร้อนนะครับวันนี้ก็กางร่มนะฮะระหว่างทางที่เดินมาก็เจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับอยู่ริมถนนเฮ้ยน่านั่งอยู่นะก็เลยแวะไปที่ร้านกาแฟนี้นะครับสไตล์ของเขาก็จะออกเรเก้หน่อยนะครับผมแต่บอกเลยว่ากาแฟของเขาแล้วก็เมล็ดกาแฟแล้วหอมแล้วก็อร่อยมากอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับทุกคนแต่นั่งชิลเวอร์คือแบบร้านจะอยู่ริมถนนแล้วก็ริมทางรถไฟเลยนะใครผ่านไปผ่านมาต้องเห็นแน่นอนและกาแฟเขาก็อร่อยด้วยนะทุกคนนี่ก็นั่งชิลอยู่นานเลยนะครับนั่งพักเหนื่อยด้วยแล้วก็นั่งฟินกับกาแฟด้วยนะครับอร่อยมากจนลืมดูเวลาเลยนะครับต้องรีบเดินกลับแล้วนะครับทุกคนได้เวลารถไฟออกแล้วนะครับก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับแบบนี้เลยอยากจะให้เห็นตรงที่ขึ้นรถไฟสวยมากๆทุกคนต้องมาสักครั้งหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านบนนะครับที่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะคือดีและสวยมากเลยสถานีหัวหินนะทุกคนตรงนี้ก็จะมารอรถไฟแบบนี้เลยนะครับใครอาจจะมีภาพจำเดิมๆเกี่ยวกับรถไฟตอนนี้เขาแบบปรับปรุงได้ดีมากเลยแต่ก่อนผมถึงหัวหินสักประมาณเกือบบ่าย
นิด มา ครับ นั่น รา โดย คือ จาก
3เลยนะทุกคนแต่ปัจจุบันนี้
คน
3-4 ชั่วโมงแทบจะเท่ากับรถโดยสารเลยและที่สำคัญประหยัดกว่ามากๆเลยนะครับน้องๆวัยรุ่นก็สามารถเกาะกลุ่มกันมาเที่ยวที่หัวหินกันได้เลยนะครับค่ารถไฟถูกมากไปกับหัวหินเนี่ยไม่ถึง100เลยและแล้วรถไฟก็มาแล้วนะครับได้เวลากลับแล้วทุกคนไม่อยากกลับเลยอะรอบหน้าต้องได้มาอีกแน่นอนนะครับกับบรรยากาศนั่งแบบนี้นะและหวังว่าจะมีผู้สนับสนุนมาอีกนะครับทุกคนก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันนี้อะไรๆก็เปลี่ยนไปไวขึ้นนะครับทำให้เราแทบจะไม่ต้องรออะไรเลยนะครับทุกคนชอบมากชีวิตคนเราเกิดมาครั้งหนึ่งก็ต้องมีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์ด้านความรู้ก็สามารถทำกันได้ควบคู่กันไปแบบนี้เลยนะครับส่วนใครเครียดนะครับลองมานั่งรถไฟดูทุกคนหายเครียดเลยเพราะว่าวิวสวยมากๆนะครับก็ฝากเพจ
และ รอบ นะ ครับ รู้
pampumรีวิวด้วยนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปยาวหน่อยนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วถูกใจหรือสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับและคลิปหน้าจะมีที่ไหนอีกรอติดตามกันได้เลยขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ
ถูก ขอบ